อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปีมาอู้จากันในช่วงนี้เจ้าคุณผู้ชมอู้ถึงเรื่องวัคซีนของละอ่อนอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี หลายคนก็อยากจะฮู้ว่าตอนนี้ภาพรวมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เองเฮาฉีดวัคซีนให้ละอ่อนนักน้อยหมอกใดแล้วก็ตีสำคัญผู้ปกครองเองเจ้าคุณผู้ชมก็ยังบ่มั่นใจบ่แน่ใจว่าเอ๊ะลูกเฮาจะฉีดวัคซีนดีก็วันนี้หนึ่งทันตีจะมาให้ข้อมูลกับเฮาเนี่ยเจ้าอู้ถึงภาพรวมรวมไปถึงคือคำแนะนำต่างๆตางด้านของนายแพทย์วรัญญูจำนงประสาทพรรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคุณหมอสวัสดี
คุณหมอสวัสดี
สวัสดี
เจ้า
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอครับตอนนี้เราฉีดไปได้นักน้อยมอกใดแล้วครับละอ่อนตอนนี้ครับ
เอ่อก็เอ่อน่าจะประมาณ สองพัน โดสครับ
อ
เนื่องจากว่า
ืม
อืม
ตอนนี้ก็ก็จะเป็นช่วงที่โรงเรียนเปิดบ้างปิดบ้างอะนะครับ การที่จะนัดเด็กๆก็ก็เป็นความลำบากนิดนึง
เจ้า ลำบากเนาะเจ้า
ครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือวัคซีนก็กำลังทยอยมาครับ ตอนนี้
อืม
อืม
เอ่อกระทรวงก็จัดสรรเป็นรายสัปดาห์ครับ ก็ทั่วประเทศประมาณ ห้าแสน กว่าโดส เชียงใหม่ได้มาประมาณสัปดาห์ละ หกพัน โดสครับ
ครับถ้าลองเราตั้งเป้ารอบนี้จะเป็นละอ่อนอายุห้าถึงสิบเอ็ดปี
เจ้า
ใช่ครับ
ครับละอ่อนบ้านเรามีนักน้อยมากใดครับ
ทั้งจังหวัดเอ่อมีประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนครับ ตอนนี้ที่ประสงค์ฉีดประมาณ
อืม
ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ แปดหมื่นเจ็ดพัน คนครับ
อืม
อืม วัคซีนตีเฮาฉีดให้กับละอ่อนนี่คือเป็นเป็นยี่ห้อไฟเซอร์ฝาสีส้มอีเนาะเจ้า
ไฟเซอร์ครับ
มันมีความแตกต่างจะไดกับวัคซีนที่เฮาฉีดให้คนใหญ่เจ้า
เป็นเป็นไฟเซอร์สำหรับเด็กก็คือตัวจำนวนโดสมันจะน้อยกว่า
น้อยกว่าอ๋อแล้วผลข้างเคียงอะไรอย่างต่างๆแล้วเจ้าคุณหมอ
ครับ ผลข้างเคียงก็จะเอ่อเหมือนวัคซีนทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็คือ
ก็เหมือนคนใหญ่นี่เลยนะเจ้า
ใช่ครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการเอ่อปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีด
อื
สักวันสองวันอย่างเงี้ยนะครับเอ่อส่วนอื่นๆที่แพ้เนี่ยตอนนี้เท่าที่ฉีดไปก็ยังไม่ได้มีปัญหาที่พบรุนอาการรุนแรงอะนะครับ
ม เจ้า
อืม
อีกอันนึงที่เขาเป็นห่วงในเรื่องของไฟเซอร์ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ แต่จริงๆพวกนี้ก็หายได้เองแล้วก็เท่าที่ฉีดมาก็ก็ยังเจอน้อยมากอะนะครับสำหรับประเทศไทยครับ
อืม อย่างละออนตีได้รับวัคซีนไปแล้วเฮาเฮามีการให้ข้อมูลกับละออนก็เจ้าว่าอันฉีดวัคซีนไปแล้วห้ามไปเล่นอย่างนักๆห้ามไปออกกำลังกายห้ามไปเล่นกีฬาอย่างเตื่อเอียเจ้า
ใช่ครับ เราก็จะให้งดออกกำลังกายเอ่อหนักๆสักสัปหนึ่งสัปดาห์ครับ หลังจากฉีดก็คือเอ่ออย่าเพิ่งไปออกแรงมากอย่างเงี้ยนะครับครับ
อ๋อ เพราะว่าละออนบางทีบอกค่อยเหมือนคนใหญ่นะเจ้าคนใหญ่บอกนี่ยังยังเจือยังฟังแต่ละออนนี่บางทีด้วยวัยของเปิ่นอาจจะอาจจะมีซ้นพองอันอย่างพองนี่นะเจ้าแล้วก็ส่วนใหญ่ผู้ปกครองเฮาไปสำรวจก็เจ้าคุณหมอว่าเป็นอย่างผู้ปกครองบางคนยังยังแบบกล้าให้ลูกฉีดวัคซีนเนี่ยเจ้า
<laughs> ครับ ครับ คือ <laughs> ถ้าดูตามข้อมูลในในเอ่อสื่อต่างๆเนี่ยนะครับโซเชียลมีเดียหรือเอ่อที่เผยแพร่เนี่ยนะครับ มันก็จะมีประเด็นในเรื่องของเอ่อความกังวลว่าจะผลระยะยาวของตัววัคซีนที่เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่เนี่ย
อื
จะมีปัญหาหรือไม่อย่างเงี้ยนะครับ
ม
อื มคุณหมอทีนี้แล้วถ้าดูสถิตินะครับว่าจำนวนผู้ที่ติดเชื้อส่วนใหญ่จะเป็นวัยกลางคนโตยละอ่อนโตยนะครับแต่ทีนี้ผลจากการติดเชื้อจะมีความแตกต่างกันออกไปละอ่อนมีผลข้างเคียงจากการที่ได้รับเชื้ออย่างใดบ้างครับคุณหมอ
ครับคือโดยทั่วไปก็ก็จะใกล้เคียงกับกับผู้ใหญ่ครับคือเด็ก
อืม
เหมือนกัน
เอ่อโดยเด็กส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีอาการจริงๆเด็กอาการจะอาจจะน้อยกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ
เจ้า อ๋
นะครับแต่
อืม
อ
ว่าเอ่อก็จะมีในกลุ่มของที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับเช่นเด็กอ้วนเด็กที่เป็นเบาหวานก็คล้ายๆกับผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเด็กที่เป็นเอ่อโรคเอ่อ
อ๋อ
เรื่องของภูมิคุ้มกันโรคของเอ่อ
ครับ
เอ่อโรคหัวใจโรคทางเดินหายใจอย่างเงี้ยฮะกลุ่มนี้ก็จะมี
เจ้า
อ๋อ
โอกาสที่จะเป็นรุนแรงได้เหมือนกันครับ
อ๋ออาการนี่ก็คือใกล้เคียงคนใหญ่เลย
ใช่ครับโดยโดยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอาการอย่างเงี้
ครับคืออืม
อ
ยครับ
อืมื
ม
ทีนี้เหล่าอ่อนที่ที่ได้รับวัคซีนไป จำนวนหนึ่งแล้วนะครับคุณหมอเฮาเฮามีการติดตามก็ครับว่าหลังจากได้รับวัคซีนไปแล้วถ้าได้รับเชื้อผลข้างเคียงอย่างใดพ่องเอะครับ
เอ่อถ้าได้รับเชื้อจริงๆเอ่อตัววัคซีนที่ที่ฉีดนะครับเอ่อกว่าที่จะ ได้ ภูมิคุ้มกันในในปริมาณที่สูงพอเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้น
เจ้า แม่นแม่นเจ้า
ถามว่าโอกาสที่จะป้องกันการติดเชื้อเนี่ยเอ่อในเด็กตอนนี้เพิ่งจะฉีดส่วนใหญ่ก็เพิ่งจะได้เข็มเดียว ถูกไหมฮะก็
อืม
อืม
จะยังยังไม่ไม่ครบโดสนะครับแต่ในส่วนของเอ่อเด็กโตที่เราเคยฉีดไปแล้วได้ไปสองเข็มแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็ เอ่อในงานวิจัยของทาง
ครับ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ทำร่วมกับ สสจเนี่ยนะครับก็
ครับ
เจ้า
ชัดเจนว่ากลุ่มที่ฉีดวัคซีนไป กัน
ครับ
กันติดกันป่วยได้ไม่ค่อยดีนะครับถ้าเทียบกับ
อืม
อันนี้ทั่วไปแต่ว่าการป่วยหนัก นะครับเรื่องของการป่วยหนักการเสียชีวิตเนี่ยได้ถึง
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คืออู้ง่ายๆก็คือลดอาการรุนแรงแล้วก็อัตราการเสียชีวิตได้
ใช่ครับ
อีเนาะเจ้า คุณหมอเจ้าที่นี่อู้ถึงละเอ็กละออนตี ได้รับวัคซีนไปแล้ว ระยะห่างของการได้รับเข็มต่อไปเหมือนคนใหญ่ก็เจ้า
สำหรับวัคซีน ไฟเซอร์ฝาส้มเนี่ยนะครับก็จริงๆก็จะระยะห่างประมาณ
เจ้า
สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์ ครับแต่ช่วงนี้เนื่องจากว่าตัวจำนวนวัคซีนที่มีค่อนข้างจำกัดเราก็จะพยายามที่จะฉีดให้นี้ไปก่อนเพื่อที่จะครอบคลุมให้มากที่สุดนะครับ
อ๋อ เจ้า
ก็จะนัดที่อยู่ที่แปดสัปดาห์ครับ
อ๋อประมาณแปดสัปดาห์แต่หันบอกว่า
อืม
วัคซีนที่เฮาฉีดในเตือนนี้บ่ได้ฉีดให้กับละอ่อนตึงหมดแต่เฮามีการ เฮามีการสำรวจว่าละอ่อนที่จะได้ฉีดก่อนคือละอ่อนที่มีโรคประจำตัวหรือว่ามีภูมิคุ้มกันต่ำภูมิคุ้มกันบกพร่องอะไรอย่างจี้มันก็เจ้า
ใช่ครับก็เหมือนตอนที่เราจัดสรรวัคซีนให้ผู้ใหญ่
อ่า
เนื่องจากว่าตัวช่วงแรกวัคซีนมีจำกัดเราก็จำเป็นต้องเลือกเฉพาะกลุ่มก่อนให้กลุ่มที่เสี่ยงสูงก่อนอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าวัคซีนมีมากเพิ่มขึ้นในอนาคตก็จะเร่งฉีดถึงตอนนั้นก็จะเป็น
คือกลุ่มเสี่ยงก่อน อ๋อ คือครอบคลุม
walk in อะไรเงี้ยฮะเหมือนเหมือนผู้ใหญ่ครับ
เจ้า เหมือนตอนนี้เลยเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
เจ้า
ถ้าคุณผู้ชมที่เป็นผู้ปกครองนะครับคุณหมอพอรายการอยู่นะครับบางท่านที่ได้รับเข็มที่หนึ่งไปแล้ว รับเข็มที่หนึ่งไปแล้วสิ่งที่ตยมาครับคุณหมอก็จะเริ่มหันผลข้างเคียงว่าละอ่อนคนท่านฉีดแล้วป่วยในอะไรอย่างต่างๆซึ่งมีภาวะแทรกซ้อนก็แตกต่างกันออกไปแต่มักจะมีข่าวสารที่ก่อให้เกิดการตัดสินใจกับเข็มที่สองตัวครับคุณหมอพอพอหลายท่านบอกเข็มที่หนึ่งเป็นอย่างนี้แล้วเข็มที่สองมักบ่อยากไปฉีดละเพราะกลัว
อืม
ครับ
ขึ้นมามันจะเหมือนอาการคนใหญ่ตัวอยากให้คุณหมอทำความเข้าใจประเด็นตัดนี้ตัวครับ
ครับคือเรื่องของการฉีดวัคซีนและผลข้างเคียงในเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่พบทั่วๆไปในการฉีดเกือบทุกคนอยู่แล้วก็คือการปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีด
เจ้า อืม
นะครับอันนี้ส่วนใหญ่ก็
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีบ้างอาการอยู่แต่ไม่ก็ไม่กี่วันนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะมีอาจจะมีไข้ มีอาการ <coughs> วิงเวียนหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งจะเป็นผลข้างเคียงอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผลข้างเคียงที่เกิดจากความกังวล
อ่าเป็นผลข้างเคียง เจ้า
นะครับก็คล้ายๆคนใหญ่นะครับก็ก็อันนั้นก็ส่วนหนึ่งทีนี้ถามว่าผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายรุนแรงก็จะเป็นอย่างที่นำเรียนนะครับอาจจะมีเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแต่จริงๆในคนไทยก็ยังพบน้อยมากนะครับ
ครับ
เจ้า
ก็
อืม
ก็เลยเป็นข้อแนะนำว่าหลังจากฉีดสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ยให้งดออกกำลังกายที่หนักแต่ถ้าเด็กๆจะไปวิ่งเล่นธรรมดานี่จริงๆก็ไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาครับแต่ว่าถ้าออกออกแรงเป็นนักกีฬานักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะ
เจ้า อ่าอาจจะบ่ได้
ครับ
ครับอย่างที่คุณหมอบอกว่าผลข้างเคียงที่น่ากลัวที่สุดก็คือความกังวล
อ๋อ
ใช่ครับ
นะครับคือคือมีความกังวลแล้วก็เกิดให้ทำให้มีความเข้าใจที่ผิดเนื่องจากการรับรู้ข่าวสารประเด็นนี้มันน่านะครับคุณหมอคือพอบางท่านที่ไปฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งมาแล้วคนใหญ่ก็ตามแต่นะครับพอฉีดมาแล้วหรือเข็มที่สองมีโรคอะไรอย่างที่ป่วยขึ้นมาอันดับแรกจะคิดว่าน่าจะมาจากวัคซีน
วัคซีนก่อน
เป็นส่วนสำคัญตัว
โตนวัคซีนก่อน
<laughs> ใช่ครับ
อันอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมนะครับว่า ถ้าเกิดภาวะอะไรอย่างขึ้นมาแม้กระทั่งโรคแทรกซ้อนหลายท่านว่าเอ๊ะก่อนมาฉีดวัคซีนยังเป็นบ่เป็นหรอ
อ่
ครับ
พอฉีด
า
แม่น
แล้วอาจจะเป็นก็อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญก็เลยทำให้หลายคนบอกค่อยไปฉีดเข็มที่สอง
ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้ละออนที่ได้รับทั้งเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองแล้วนะครับคุณหมอโอกาสมีสถิติหรืองานวิจัยรองรับหรือยังครับว่าจะต้องมีเข็มที่สามต่อไป
เอ่อในจริงๆก็ควรจะต้องมีครับจากจากผลการ
อืม
วิจัยจากผล ดูจากผู้ป่วยที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เป็น
อืม
ครับ
จังหวัดที่มีผู้ป่วยค่อนข้างเยอะนะครับ
เจ้า
และผลงานวิจัยที่แต่ละเดือนที่ออกมาเนี่ยทางคณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับทางสจที่ทำก็จะเห็นชัดเจนว่าตัวสองวัคซีนสองเข็ม
ครับ
กันได้น้อยกว่าสามเข็ม
อ๋
อ๋อ
นะครับหมายถึงว่าการการการ
อ
ป่วยนะครับ
ครับ
หรือการติดเชื้ออย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่ว่าป้องกันการเสียชีวิตเนี่ยได้ใกล้เคียงกัน
อื
เพราะฉะนั้นก็
อืม
ม
คือว่าจริงๆแล้วตัวสามเข็มเนี่ยก็ก็จะมีประโยชน์มากกว่าสองเข็มโดยเฉพาะโอไมครอน
อ๋อ
ซึ่งตัวสองเข็มอาจจะป้องกันโอไมครอนได้ไม่ดีนักครับ
อ๋อ
ครับก็เลยถือโอกาสเพื่อจะทำความเข้าใจกับผู้ใหญ่เลยครับน้องทิพย์เพราะว่าตลอดสัปดาห์นี้เรามีการรณรงค์แม้กระทั่งมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็มีการแคมเปญออกมารณรงค์ให้พี่น้องประชาชนเข้ารับวัคซีนบูสเตอร์
เจ้า
ครับ
ก็คือเข็มที่สามเนี่ยจะสามารถป้องกันโอไมครอนแล้วก็จากงานวิจัยบอกแล้วว่าสองเข็มจะบะเต้าสามเข็มนะครับดังนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมเข้ารับการฉีดวัคซีน
อ่า
ถามต่อครับคุณหมอถ้าเข็มที่สามจะเอาอะไรอย่างดี
มีให้เลือกหลายยี่ห้อแม่เจ้า
อันนี้อันนี้เป็นคำถาม นักเลยครับคุณหมอ
เอ่ออันนี้ก็เป็นเอ่อจากมติที่ประชุมคณะกรรมการ
ครับ
เอ่อ สร้างเสริมภูมิคุ้มกันแห่งแห่งชาตินะครับ ก็จะมีสูตรของแต่ละยี่ห้อโดยปกติเรา
อ่
อืม
ก็จะให้ยี่ห้อเดียวกันเป็นหลักก่อนเพื่อ
า
ครับ
เจ้า
ที่จะเอ่ออย่างน้อยให้ครบโดสของของแต่ละยี่ห้ออย่างเงี้ยครับแต่ถ้าบางคนก็เอ๊ะก็อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของว่า
ครับ
เอ่อวัคซีนทุกชนิดนะครับ ตอนนี้ที่ใช้อยู่เป็นวัคซีนในภาวะฉุกเฉิน
อ
ครับ
ซึ่งผลข้างเคียงเนี่ยเราไม่รู้ว่าระยะยาวจะเป็นอย่างไร
ืม
ครับ
เจ้า
ถูกไหมฮะเพราะว่ามันเพิ่งจะใช้มาได้ สองสาม ปีเท่านั้นนะครับ ทีนี้ เอ่อถ้าเอ่อเราฉีดหลาย ๆ แบบเนี่ยก็บอกไม่ได้ว่าจะมีอย่างไรบ้าง
อืม
ประสิทธิภาพจะเป็นอย่าง
ครับเพราะแต่ละประเทศก็ใช้กันคนละอย่างถูกไหม
อื
เจ้า
ฮะตอนนี้ข้อมูลที่เรามีอยู่อย่างเช่นไฟเซอร์ก็จะมีข้อมูลในทางฝั่งอเมริกาฝั่งยุ
ม
อ่
ครับ
โรปนะครับซีโนแวคซีโนฟาร์มก็จะมาจากทางจีน
า
อื
เจ้า
นะครับกับประเทศไทยอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีอันนี้ขึ้นมา
ม ครับ ครับ
แล้วก็จะอาจจะมีบางอย่างที่บอกว่าเป็นสูตรไขว้
ครับ
อืม
ซึ่งบางอันนี้ก็ก็เป็นกัดจากการ บังเอิญเหมือนกันนะครับ
เจ้า
ครับ <chuckles>
อย่างเช่นอพอมาปุ๊บมีวัคซีนหลายยี่ห้อเนาะฉีดผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอฉีด
<laughs> อ่า
ครับ
ผิดขึ้นมาแล้วมันก็จะมี การตรวจว่าเป็นภูมิคุ้มกันเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับ
ขึ้นกอเป็นได้พองเนี่ยเจ้า
ก็ก็ผลผลลัพธ์ก็ออกมากลายเป็นว่า ซีโนแวคแอสตราหรือแอสตราไฟเซอร์อะไรเงี้ยก็มีผลลัพธ์ที่ ดูเหมือนจะ
ครับ
ใกล้เคียงกับ ตัวอันนี้อย่างเงี้ยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อ๋อ
เนื่องจากว่าเป็นวัคซีนในภาวะฉุกเฉินการการข้ามยี่ห้อกันเยอะๆเราก็กังวลอยู่ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับแต่จากข้อมูลตอนนี้ยังไม่มีครับ
ครับ ครับ ท้าย ครับ สรุปแล้วนะครับคุณหมอวัคซีนทุกตัวมีผลข้างเคียงที่แตกต่างกันออกไป
อ๋อ
แล้ววัคซีนที่ดีที่สุดคือฉีดดีกว่าไม่ฉีด
ครับ
นะครับง่ายๆที่สุดเลยตอนนี้
ครับ
ฉีดดีกว่าไม่ฉีด
แม่น
ครับ
เพราะหลายคนก็จะมีคำถามว่าฉีดอันนั้นดีก่อยี่ห้อนี้ดีก่อแล้วฉีดอย่างใด
เจ้า อืม
เพราะทุกตัวนั้นคือวัคซีนตัวใหม่
ครับ
แล้วก็ในระหว่างการฉีดไปก็มีการศึกษาค้นคว้างานวิจัยเพื่อจะรองรับนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีภูมิคุ้มกันที่แตกต่างกันออกไป บางท่านอาจจะบอกว่าฉีดอย่างอี้แล้วดี บางท่านก็ฉีดแบบนี้ดี
อ่า
นะครับ
ใช่ครับ
บ่เหมือนกัน
สรุปง่ายๆเลยฉีดดีกว่าไม่ฉีด
ครับ
แล้วแต่ตัวบุคคลตัวแล้วแต่ภูมิคุ้มกันของแต่ละคนตัวบ่เหมือนกันคุณหมอเจ้ายังเรื่องของการฉีดวัคซีนเองบางคนเนี่ยไปเข็มสี่แล้ว
นะครับ ครับ ครับ
ครับ
แต่ก็เป็นกังวลอยู่ว่าในร่างกายของคนเฮาเนี่ยจะฉีดได้หนักที่สุดกี่ยี่ห้อเจ้า
เอ่อถ้าพูดถึงยี่ห้อเนี่ยนะฮะเหมือนเหมือนตอนเอ่อตอนแรกที่เอ่อวัคซีนชนิดอื่นๆเนี่ยนะครับมัน
ครับ
เจ้า
ก็ก็ขึ้นกับจริงๆแล้วอยู่ที่ เอ่อชนิดของวัคซีนวิธีการผลิตนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นวัคซีนเชื้อตายอย่างซีโนแวคซีโนฟาร์มอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีดั้งเดิม
อ่า
นะครับซึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องของแง่ของความปลอดภัยก็โดยโดยหลักการน่าจะ
ครับ
ปลอดภัยกว่า
อืม
ชนิดอื่นนะครับส่วนตัวที่เป็นวัคซีน
อืม
อย่างเชื้อเป็นแต่ไม่ใช่เชื้อเชื้อ
ครับ
โอไมโควิดโดยตรงนะครับเป็นวัคซีนที่ใช้เป็นวัคซีนเป็นพาหะนะครับ
เจ้า เจ้า
เป็น viral vector
ครับ
นะครับกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นแอสตราเซเนกา
อืม
นะครับก็จะมีวิธีการออกฤทธิ์คนละอย่างนะครับส่วนที่ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาก็จะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
อืม
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีค่อนข้างใหม่
เจ้า
นะครับทีนี้ถามว่า อันไหนจะ ดีกว่ากันจะฉีดยี่ห้อไหนเนี่ยจริงๆมันก็มีข้อดีข้อเสียในแต่ละแต่ละอันนะครับอย่าง
เจ้าเพราะว่าบางคนนี่เป็นกังวลคุณหมอบอกว่าอ่ะอย่างสมมติว่าเขาฉีดซิโนแวคไปแล้วสองเข็ม เข็มที่สามเป็นแอสตราเข็มที่สี่เป็นไฟเซอร์ เข็มที่ห้าเป็นโมเดอร์นาอีใดก็เจ้าอีน่ะ <laughs> คุณหมอเจ้า
ถ้าถามว่าได้ไหมเนี่ยฉีดฉีดได้ครับ
ฉีดได้นะเจ้า
แต่ผลครับผลผลข้างเคียงโดยทั่วไปตอนนี้ก็ไม่ได้มี เอ่ออันนี้มากนักนะครับเนื่องจากว่าตัวตัวระยะสั้นนี้ผลข้างเคียงมันก็เป็นผลผลที่อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับว่าผลในส่วนของการฉีดแต่
บ่ได้รุนแรงอะหยัง เจ้า
ในอนาคตเนี่ยอย่างที่นำเรียนว่าก็ยังไม่มี ข้อมูลเพียงพอที่จะบอกว่าจะเป็นอย่างไร
ครับ
อ่
ครับ
อืมแต่ว่าหลักๆตอนนี้การบริหารจัดการวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่บ่ว่าจะเป็นตึงละอ่อนแล้วก็คนใหญ่
า
ครอบคลุม แล้วก็พี่น้องประชาชนเข้าถึงได้ง่ายที่สุด เพราะว่ามีการบริหารจัดการไปยังรพสตโตยนะครับคุณหมอ
ครับใช่ครับ
ครับ ในอนาคตของละอ่อนเราจะมีการขยายไปถึงรพสตและก็ละอ่อนที่อยู่นอกระบบโตยก็ครับ
อ๋อเอ่อตอนนี้ก็ขยายอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเอ่อเนื่องจากว่าวัคซีนจำกัดอย่างที่นำเรียนก็จะขยับไปในส่วนของเด็กป่วยเด็กที่ช่วยเหลือตนเองได้น้อยใน
ครับครับ
กลุ่มเสี่ยงก่อนนะเจ้า
กลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้ก็จัดสรรไป
ครับ
เอ่อเกือบทั้งหมดแล้วนะครับก็จะเหลือในตอนตอนนี้ก็ทยอยไปนะครับป หก เราจัดสรรให้หมดแล้วแต่ป หกจะไม่ค่อยเยอะเนื่องจากว่า
อ๋อ ครับ
ส่วนใหญ่ก็อายุเกินเป็นใช้ใช้
อ๋
อ๋อ
ฝาม่วงไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
อ ครับครับ
เจ้า
ได้สิทธิ์ตอนอายุ สิบสอง ขึ้นไปแล้ว
ใช่ครับ
<laughs>
ครับ
ตอนนี้ก็จัดสรรให้ถึงป ห้า แล้วครับก็จะเหลือทยอยป
ครับ
สี่ ป สาม ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าถามไปว่าละอ่อนน้อยๆ ห้าหกขวบนี่ยังยังไม่ได้เตือนเนื่องจากว่าถ้าไปเทียบสถิติการป่วยละอ่อนน้อยๆเนี่ยก็ยังอาการบ่ค่อยรุนแรงดังนั้นก็จะต้องต้องเรียงลำดับตั้งแต่ละอ่อนที่มีอายุนักอย่าง สิบเอ็ด สิบเก้า ลงมาก่อน
ครับ
ถูกไหมครับคุณหมอ
ครับก็คือเราก็จะดูเรื่องของผลข้างเคียงด้วยนะครับเนื่องจากว่าวัคซีนในเด็กก็กำลังเริ่มนะครับ
อืม ครับ
เจ้า
เพราะฉะนั้นเราก็เอาคนที่อายุเยอะก่อนเพราะจะดูเรื่องของความปลอดภัยของวัคซีนนะครับถ้าไปฉีดเด็กเล็กแล้วเกิดอันนี้ก็
อืม ครับ
ก็จะได้ ระมัดระวังตรงนี้ด้วยครับอีกส่วนหนึ่งครับผม
เพราะ ครับเพราะว่าท้ายสุดแล้วละอ่อนแต่ละคนต้องทำความเข้าใจและมีภูมิคุ้มกันที่ถูกต้องด้านความคิดในการที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนตัวนะครับ บางเตื้อละอ่อนบางคนอาจจะมีโรคประจำตัวที่ผู้ปกครองอาจจะลืมไปแล้วพอไปฉีดวัคซีนแล้วท่านก็ลืมที่จะพอกอยเอกละอ่อนลูกหลานเนี่ยนะครับ
อืม
จากการฉีดวัคซีนที่ที่ครอบคลุมในในโรงเรียนนะครับคุณหมอแล้วก็เราจะมีการขยายต่อไปเรื่อยๆ อนาคต เราจะเริ่มเปิดคือตอนนี้มีการเปิดเรียนออนไซต์แล้วนะครับแล้วก็ปะว่ามีละอ่อนจำนวนนึงที่มีการติดเชื้อโตยล่าสุดทางสาธารณสุขเองก็บอกว่าโควิดอาจจะต้องอยู่กับมันอย่างเงี้ยนะครับคุณหมอเราเตรียมการมองเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ คือต้องเรียนอย่างนี้ฮะตัววัคซีนเองเนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่จะป้องกันการติด นะครับ
เจ้า
ครับ
จากที่จากข้อมูลทั้งหมดที่ที่ได้นำเรียนนะครับทีนี้ในส่วนของการป้องกันเนี่ยก็ต้องใช้ กระบวนการของการ ดูแลตนเอง Universal Prevention นะ
อื ม อันนี้สำคัญ
ครับ
ครับสวมหน้ากากรักษาระยะห่างซึ่งตรงนี้ควรจะต้องหากิจกรรมโรงเรียนน่าจะต้องออกแบบกิจกรรม
เลยนะเจ้า
ครับ
ที่จะให้เด็กทำในลักษณะที่ มี keep distancing ไว้อย่างเงี้ยนะฮะ
อื
อืม
ก็ก็เพื่อที่จะ
ม
ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อนะครับวัคซีนเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะป้องกัน
เจ้า
ครับ
ไม่ให้ไปกระจายในวงกว้าง
อ่า
แต่ไม่สามารถที่จะ
อืม ครับ
ป้องกันไม่ให้ติดอะไรเลยแล้วบอกว่า
อ่า
บ่ได้นะเจ้า <laughs>
ฉีดวัคซีนแล้วปลอดภัยอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเราสวมหมวกกันน็อกแล้วบอกว่าจะขับรถเร็วได้อะไรเงี้ยนะครับ
อ่ามันก็บ่
ครับครับ
เกิดอุบัติเหตุ
ได้
ใช่ครับ
เหมือนสวมหมวกกันน็อกแล้วบ่ได้หมายความขับรถไวแล้วจะปลอดภัยจากศีรษะนะครับ
ใช่ใช่ครับ
คุณหมอตอนนี้สถิติผู้ติดเชื้อบ้านเฮานะครับบอกว่าจะเป็นระบบ เอ ที เค อาร์ ที พี ซี อาร์ อย่างต่างๆ มันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เป็นจากในคลัสเตอร์ครอบครัว มันบ่งบอกว่าเฮาละเลยมาตรการนะครับ จากการสอบสวนโรคที่มันมีตัวเลขที่สูงขึ้นเนี่ยครับ
ครับเอ่อถ้าถามว่าจะการละเลยมาตรการไหมก็ส่วนหนึ่งครับเนื่องจากว่า
อื
อืม
ตัว
ม
เอ่อด้วยด้วยความเข้าใจไม่ไม่คลาดเคลื่อนหรือว่าเอ่อไม่ไม่เข้าใจกระบวนการของการป้องกันหรือว่าเข้าใจผิดว่าตัวเองฉันฉีดวัคซีนแล้วฉันปลอดภัยแล้วอย่าง
ครับ ครับ ครับครับ
อ่า
เงี้ยนะฮะ <laughs> เหมือนอย่างที่นำเรียนนะครับพอแล้วก็กิจกรรมบางอย่างมันเอ่อมีความเอ่อการคอนแทคตอนนี้เราบอกว่าคนที่สวมหน้ากากทุกคนเป็นคนเสี่ยงต่ำนะ
แม่นเจ้า เจ้า
อืม
ครับแต่ว่าถ้าไปนั่งร้านอาหาร
ครับ
ก็จำเป็นต้องเปิดถูกไหมฮะ
เสียงสูงทันที
ครับ
มันก็
เนาะเจ้า
ครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครใครเป็นบ้างส่วนใหญ่ไม่มีอาการ
ครับ อา
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อได้ค่อนข้างมากแล้วก็ตอนนี้ในในเรื่องของสถานบันเทิงเองอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะ
ครับ ครับ
ลดลงเนื่องจากว่า กติกาก็คือถ้าคุณทำไม่ถูกต้องตามเงื่อนไข
ครับ
ปิดเลยเนาะเจ้า
ก็ปิดอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ก็จะไปกระจายออกจากที่ทำงานในครอบครัว
อืม
เจ้า อย่าง
ครับ
นะครับ
ที่คุณหมอว่าหนึ่งในนั้นคือตีทำงานละเพราะฉะนั้นตอนนี้หันบอกว่าจังหวัดเชียงใหม่เราเองมีกิจกรรมรณรงค์เนาะเจ้าคุณหมอ
อืม
ครับ
เป็นกิจกรรมฮื้อฮักกันแต่ห่างกันสักพักเนาะเจ้า
ครับ
คุณหมออู้ถึงกิจกรรมนี้สักหน่อยนึงเจ้ามันเป็นจะไรเจ้า
ครับห่างกันสักพักเนี่ยก็คือเป็นจริงๆก็คือเป็นกระบวนการที่จะรักษาระยะห่างนะครับเป็นการป้องกัน ภายในพื้นที่ที่ทำงานนะครับการที่จะกินทานรับประทานอาหารก็เอามาเองไม่นั่งไม่นั่งล้อมวงกินอย่างเงี้ยนะครับ
ห่อข้าวมาเองเนาะเจ้าอ๋อ
คือถ้าสั่งมาเป็นกองกลางก็จะมีโอกาสที่จะสัมผัสกันได้อย่างเงี้ยนะฮะก็คือเป็นกระบวนการรณรงค์บอกว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรในการที่จะรักษาระยะห่างมากกว่าคงไม่ได้บอกว่าเออต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยน่าจะลด
อืม อ่า
การอัตราการติดเชื้อซึ่งตอนนี้มันสูงมากเราก็เป็นมาตรการที่พยายามที่จะควบคุมการแพร่กระจายของโรคครับ
เจ้า
ครับ
ถือว่าเป็นแนวทางคือคือทุกๆท่านได้ได้ปฏิบัติตามเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการติดเชื้ออีเนาะเจ้า
ครับ
ครับ ท้ายสุดอยากให้คุณหมอได้ฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมสักน้อยนึงครับว่าตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับในหลายจังหวัด แล้วก็ทางกระทรวงเองก็บอกว่าหลังจากนี้ตัวเลขมันยังจะเพิ่มสูงขึ้นอยู่นะครับ วิธีการคัดกรองตัวเก่า ในการเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำเหมือนคุณหมอว่าตอนนี้เขาใส่แมสนี่ถือว่าเป็นเสี่ยงต่ำนะครับ
ครับ
อยากให้คุณหมอได้ย้ำย้ำกับคุณผู้ชมหน่อยครับว่าการคัดกรองตัวเก่าเบื้องต้นเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำมีกฎเกณฑ์อย่างไรล่าสุดครับ
ครับก็ถ้า ในผู้ป่วยที่เสี่ยง positive นะครับ
ครับ
ถ้าเราใกล้ชิดกับเขาโดยไม่สวมหน้ากากนานเกินกว่า ห้า นาที
เจ้า
ในระยะห่างที่ใกล้กว่า สอง เมตรนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเสี่ยงสูง แต่ถ้าสวมหน้ากากก็จะเป็นเสี่ยงต่ำทันที
อืม
นะครับ
อ่า ครับ
ทุกกรณีนะครับเนาะ
ครับ
ถ้าอยู่ในห้องเดียวกันนะครับ ถ้ามีการเปิดหน้ากากนานเกินกว่า สามสิบ นาที ก็เป็นเสี่ยงสูง
อ
ครับ
นะครับ
ืม
สมมุติเอาง่ายๆตอนนี้นะครับคุณคุณผู้ชม
ครับ
คุณหมอน้องทิพย์เรานั่งกันสามคน ถ้าใครคนใดคนหนึ่งตอนนี้
มีเชื้อ
มีเชื้อ
อ่า
ครับ
แล้วเราอยู่ตัวกันเกิน ห้า นาทีแล้วตอนนี้นะครับเกือบจะ
ครับ ครับ
ยี่สิบห้า นาที ถือว่าเป็นเสี่ยง
เสี่ยงต่ำ
เสียงต่ำ
เสี่ยง
ครับเนื่องจาก
เพราะเขาใส่
ต่ำเฮาใส่แมส
ว่าเราสวมหน้ากาก
หน้ากากแม่นเจ้า
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเปิดแมสกำเดียวเป็นเสี่ยงสูงทันที
ครับ เปิดแมสเกิน ห้า นาทีเป็นเสี่ยงสูงทันทีครับ
อ่า
อ๋อ เพราะว่าที่ถามคุณคุณหมอตัวเนื่องจากว่าในหลายครอบครัวนะครับภรรยาติดสามีบ่ติด
อ่าแม่น
บางท่านลูกติดแม่บ่ติดเนี่ย
เจ้า
ใช่ครับ
นะครับมันมันก็เลยมีการปรับกฎเกณฑ์ทำให้เราได้เรียนรู้โรคนี้มากขึ้นท้ายสุดอย่างที่คุณหมอบอกนะครับท่านผู้ชมว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้หมายความว่าเราจะบ่ติดแต่เป็นการป้องกันคุณหมอฝากทิ้งท้ายคุณผู้ชมสักน้อยว่าเพื่อเอาปาลูกๆหลานๆไปฉีดวัคซีนครับ
ครับ ก็เรียนเชิญนะครับ เรื่องของการฉีดวัคซีนก็เป็นกระบวนการอย่างที่นำเรียนครับว่าป้องกัน ครอบครัวป้องกันคนรอบข้างมากกว่านะเป็นการแพร่กระจายเชื้อโรคนะครับ
ครับ
ป้องกันส่วนตัวก็คือลดการป่วยหนัก ลดการเจ็บป่วยรุนแรงนะครับ หรือเสียชีวิตนะครับ ตรงนี้ก็ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ควรจะต้องดำเนินการนะครับ แล้วก็วัคซีนเด็กตอนนี้นะครับ อาจจะมีคนคนไม่กังวลเกี่ยวกับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ตอนนี้อย.ก็อนุมัติให้ใช้ซีโนแวคกับซีโนฟาร์มในเด็กได้ตั้งแต่ หก ปีขึ้นไปได้แล้ว
ครับ
นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้ครับว่าจะรับวัคซีนตัวไหนนะครับ ผลข้างเคียงก็เป็นอย่างที่นำเรียนครับก็ก็โดยทั่วไปก็จะเป็นผลข้างที่ข้างเคียงที่ไม่รุนแรงครับ
ครับ ครับวันนี้ต้องยินดีคุณหมอนักๆครับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่มาอู้มาจากการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับหมู่เฮาท้ายสุดแล้วไม่ประมาทการ์ดไม่ตกจะทำให้เฮาห่างไกลจากโรคนี้แต่ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วก็ต้องรักษาตัวที่ถูกต้องขอบคุณคุณหมอนักๆ
เจ้า
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ยินดี
ยินดี
เจ้า
ครับขอบคุณ
ครับ
คุณหมอเจ้า
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้ยังกันกำเดียวนะเจ้าคุณผู้ชมกำเดียวช่วงหน้ามาพอเรื่องของสภาพอากาศ อันนี้ก็ต้องติดตามเหมือนกันนะเจ้ารวมไปถึงกำเมืองอู้มวนเจ้าช่วงนี้ยังกันกำเดียวเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอน ที่ภาคเหนือ